วันนี้เราจะมารีวิวทิมเบอรินนะครับดู ก็ร้านดังเจ้า pattaya เราบอกชื่อร้านไม่ได้นะเดี๋ยวเผื่อไม่อร่อยเราจะได้ไม่โดนโจมตี
แต่มึงกำลังหัน ชื่อร้านให้เขาอยู่
อุ้ยปิดก่อนอุ้ยเราไม่รู้นะครับว่าร้านอะไรดู นี่ ก็ถ้าเป็นอันนี้รสชาเขียวในร้านเขาจะมีหลายรสมากแต่นี่เป็นรสชาเขียว ก็ชิ้นนี้110 บาท เราจะมาดูไส้กันก่อนนะครับก่อนอื่นเลย เราจะมาแหวกดูไส้กัน แถม ว่ามันจะเป็นยังไง หวังว่ารอบนี้เราจะไม่ผิดหวัง อุ้ย
นี่ซื้อมานานแล้วนะยังกรอบอยู่เลย
ซื้อตั้งแต่
ไม่ใช่ทะลัก
บ่ายสองเราถ่ายบ่ายสี่ โอ้ไส้เยอะไส้เยอะอยู่ ดู เดี๋ยวมาชิมกัน ใช้ได้ใช้ได้ ใช้มือเลย ชาเขียวอร่อย
ไหนชิมให้ดูอีกคำหนึ่งสิแบบโตโต
อร่อยอร่อย
แย่ออกมา
ชาเขียวอร่อย
อืม
คือชาเขียวมันไม่หวานอะแต่เป็นชาเขียวแบบแท้ๆเลย ดู อร่อยอร่อยกินชาเขียวเปล่าๆมันได้เนาะ
อืม
สีดูเหมือนใบเตยนะแต่ไม่ใช่นะคือชาเขียวดูสี
ไม่โฟกัสอะไรเลย
อร่อยมาก ใช้ได้ถือว่าเป็นร้านหนึ่งเจ้าดัง
เยี่ยมไปชิมไปชิมเข้ากล้องหน่อยสิ
ที่อร่อย นี่ร้านนี้นะครับมาลองกันได้อร่อย
ไปเข้ากล้องหน่อยไปเข้ากล้องไปชิมให้เขา
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
<laughs> เอามาชิม
เอาชิมไปชิมไปเหยื่อไปชิม
อุ้ยอร่อยเลยจริง
เรามาเป็นทีมงานหลังกล้อง
อร่อยอร่อย
แล้วกินแต่ตรงกลางนะ
อ่ะพอ
กินแต่ตรงกลางด้วยนะ
พอ
พอ